สวัสดีครับผม วันนี้ จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ซ่อมกล่องท้ายรถนะครับ อันนี้ก็ ปัญหาที่เกิดคือล็อกกล่องไม่ได้นะครับ แต่ว่าได้ทำการแก้ไขไปแล้ว เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำ โดยการสว่านเจาะนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจมาล็อกแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้อัดตอนที่ตอนทำ ตอนทำคือทำเมื่อคืน ไม่ได้อัดมาอัดตอนเช้า เดี๋ยวผมจะแกะกล่องแล้วก็ไปให้ดูข้างในบ้านนะครับ ข้างนอกมันร้อน ขั้นตอนการทำนะครับก็ นี่ครับ ใช้ตัวนี้ ปัญหาคือตัวล็อกตัวนี้มัน มันมันจะมี ตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันจะเอามาเกี่ยวกับ ตัวนี้ แต่มันหายไปนะครับ ทำให้ ล็อกไม่ได้ นี่ ก็เลย ทำการเจาะนะครับนี่ สว่านนะครับ ใครมีสว่านก็เจาะได้เลยนะครับ ใครไม่มีก็ไปหายืมนะครับ สำหรับผมก็ซื้อมาเลยนะครับ ผมไม่มีไม่รู้จะยืมใคร เอาแบบเครื่องมือครบนะครับ จะได้ใช้งานได้หลายครั้ง เอาเป็นกล่องเป็นชุดมาเลยครับ ผมก็เจาะ แล้วก็ ซื้อกุญแจมาครับ ขนาด ความยาวก็ ให้มันยาวกว่า ยาวกว่าตัวสีแดงเรานะนี่ นี่ขนาดนี้ นะครับ รูที่เจาะก็ให้มันใหญ่กว่าแม่กุญแจเรานะครับ จะได้เข้าไปได้ เราก็ถอดสีส้มนี่ออกมานะครับ ใช้ไขควง แงะซ้ายแงะขวานะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ค่อยๆแงะออกมานะ รอยผมแงะเนี่ย มันจะเป็นล็อกอยู่ แกะออกมาได้นะครับ นี่เอาสีส้มนี่ออกมาเลย แล้วก็เจาะ แต่ใครมีความสามารถเจาะ ตรงนี้ได้เลยก็เจาะเลยครับ ถ้ามันจะตรงนะ แต่ผมว่าผมเจาะไม่ตรงเพราะมันติดติดมุมตรงนี้ จึงจึงต้องเอาออกมา ครับ เจาะเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เวลาล็อกก็ ใช้งานได้เหมือนเหมือนเดิมครับ แน่นเหมือนเดิม ง่ายๆครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ วิธีแก้ไขก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ผมก็คิดออกวิธีนี้นะครับ น่าจะเป็นดีที่สุดแล้ว สำหรับผม อ่ะ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปแก้ไขปัญหาดูนะครับ